และนี่ก็คือสิ่งที่รายการฟังชัดจัดให้ฟังชัดๆถนอมจัดให้ชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมสถานีวิทยุ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์กรมประชาสัมพันธ์ และ FC แฟนคลับผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วม คนละเล็กคนละน้อยนะครับสมทบทุนกันมาวันนี้เรามาผัดหมี่แบบปักษ์ใต้ นะครับมาช่วยกันนะครับพ่อครัวแม่ครัวมาจากหัวไทรนครศรีธรรมราชครับ นะมาด้วยความเต็มอกเต็มใจอย่างยิ่ง
แล้วรถติดเราไปไว้ไหน
มาด้วยความ ตั้งใจนะครับแล้วก็ดีใจที่พวกเขาได้กินได้ทาน นะครับ อาหารปักษ์ใต้บ้านเราทางโซนนครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีจ้ารอมีอยู่ใช่ไหมเคยทานไหมลูก
ใช่
เคยทานอยู่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยทานเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค สาวน้อย ครับได้หนึ่งจานแล้วเนาะ โอเค นะครับ นี่ ภรรยาผัดสามีก็ทำการนะ นี่มีปักใต้ครับรับรองอร่อย นะครับ เราก็จะ คนไปเรื่อยๆ มีที่อร่อยที่สุดเนี่ยรู้ไหมคือตรงไหน ที่มันติดตังกระทะ นี่แหละอร่อยที่สุด แต่ตอนนี้มันทำให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เราต้องทำได้ทางเร่งรีบรีบเร่งแข่งกับเวลา ใส่ชุดนี้เลยเสื้อผ้าหายหมดใส่ชุด นางงามเลยเนี่ยนะครับ วันนี้เรามาผัดหมี่นะได้แจกจ่ายกับพี่น้องนะครับที่ ชุมชนเทพ ชุมนุมนะฮะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนี่ฮะ ก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นครับ